สี่ แบบฝึกหัดที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับการฝึกกล้ามท้อง ฟังนะฉันจะสอนเพียงครั้งเดียว หากคุณสามารถทำซ้ำได้ หนึ่งร้อย ครั้งติดต่อกันด้วยวงล้อหน้าท้องนี้ คุณรู้ว่าเขาโหดร้ายแค่ไหน อุปกรณ์นี้สามารถบริหารกล้ามเนื้อหลายกลุ่มที่ออกกำลังกายได้ยากเช่นกล้ามเนื้อหน้าท้องตามขวาง การกระทำนี้มีผลมากสำหรับมือใหม่ ถ้าคุณทำไม่ได้ ยี่สิบ ครั้ง หมายความว่าความแข็งแรงของช่องท้องของคุณไม่ดี สองร้อย ครั้งต่อวัน หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนคุณจะชอบตัวเอง